หลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่ารัสเซียเขาก็มีเลือกตั้งด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเห็นผู้นำคนเดิมมานานหลายสิบปีแล้วนะคะวันนี้
อืม
สิบห้า มีนาคมนะคะก็จะเป็นวันแรกที่จะมีการเลือกตั้งแล้วก็จะยาวไปจนถึงวันอาทิตย์นะคะ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคมค่ะรัสเซียจะเลือกตั้งนะคะภายใต้ประชากรถึงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านคนเนี่ยนะคะก็มีผู้มีสิทธิ์มีเสียงที่จะต้องออกมาลงคะแนนนะคะคำถามคือวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียคนปัจจุบันจะได้ครองตำแหน่งต่อเนื่องหรือเปล่านะคะซึ่งก็มีหลายคนก็เชื่อว่าก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ยากนะคะที่เขาจะคว้าตำแหน่งในรอบต่อไปนะคะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องตามกันนะคะก็คือวลาดิเมียร์ปูตินในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีกำลังถูกมองจากทั่วโลกว่าเขากำลังจะเปลี่ยนแปลงอะไรหลังจากที่ได้รับเลือกนะคะมีโอกาสรับเลือกให้มาเป็นผู้นำอีกหนึ่งสมัยบ้างนะคะหลายฝ่ายมองว่าภารกิจสำคัญก็อาจจะเป็นการปิดฉากสงครามยูเครนเพราะว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะให้ผลลัพธ์นั้นเอื้อกับรัสเซียอย่างเต็มที่แล้วก็ชอบธรรมด้วยนะคะมีอุปสรรคแล้วก็ความท้าทายต่างๆมากมายค่ะที่วลาดิเมียร์ปูตินต้องเผชิญทั้งจากในแล้วก็ต่างประเทศแต่ดูเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้สะทกสะท้านสักเท่าไหร่อีกในหนึ่งอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่ามีความทะเยอทะยานที่อยากจะให้รัสเซียเนี่ยแข็งแกร่งกับทิศทางของสงครามยูเครนตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะกลับมาเป็นประโยชน์กับเจ้าตัวอย่างเหลือเชื่อทีเดียวค่ะแหล่งข่าวใกล้ชิดกับวลาดิเมียร์ปูตินบอกนะคะว่าถ้าการดำรงตำแหน่งในวาระที่ผ่านมาของปูตินคือการพยายามสร้างระเบียบโลกให้รัสเซียมีพื้นที่แสดงความโดดเด่นวาระต่อไปหลังจากการเลือกตั้งครั้งนี้ก็อาจจะเป็นความมุ่งมั่นในการทำให้ระเบียบโลกใหม่เกิดขึ้นได้จริงนะคะนอกจากนี้บางส่วนก็เชื่อว่าตอนนี้รัสเซียกำลังเดินหน้าเพื่อที่จะเผชิญหน้าระยะยาวกับชาติตะวันตกแม้ว่าสงครามในยูเครนอาจจะกำลังสิ้นสุดลงแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างมอสโกกับรัฐบาลชาติตะวันตกไม่น่าจะฟื้นฟูได้ง่ายนักนะคะทางด้านของเซอร์กี้มอร์กอฟนะคะซึ่งเป็นที่ปรึกษาการเมืองใกล้ชิดของทำเนียบประธานาธิบดีปูตินท่านนี้เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่วลาดิเมียร์ปูตินจะโฟกัสหลังจากนี้ก็คือจะสร้างโลกคู่ขนานค่ะเพื่อที่จะทำให้เกิดโลกใหม่ขึ้นคู่ขนานเขาใช้คำว่าเป็น parallel globalization ถามว่าคืออะไรก็คือเจ้าตัวเนี่ยเขากำลังเดินหน้าสร้างสานสัมพันธ์กับประเทศในเอเชียและก็แอฟริกาหลายประเทศทีเดียวนะคะแล้วก็จะสร้างระเบียบโลกใหม่ๆเกิดขึ้นเพื่อให้รัสเซียเนี่ยนะคะมีอำนาจมากขึ้นลดทอนอิทธิพลของชาติตะวันตกลงถามว่าสิ่งที่ปูตินทำไปแล้วคืออะไรก็คือเขาจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ระดับโลกให้รัสเซียได้รับความนิยมมากขึ้นโลกคู่ขนานหมายความว่า ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคือฝั่งของอเมริกาฝั่งของยุโรปจับมือกันเหนียวแน่นทั้งในเรื่องของการทหารในเรื่องของการเมืองในแง่ของเศรษฐกิจการค้าถูกไหมคะในขณะเดียวกันสิ่งที่เราเห็นอีกโลกหนึ่งที่คู่กันไปก็คืออเมริกาดูเหมือนจะไม่ happy กับจีนสักเท่าไหร่เช่นเดียวกันทางตะวันตกที่เป็นฝั่งยุโรปตอนนี้ก็มีประเด็นกับทางรัสเซียที่ไปรุกรานยูเครนนะคะสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้รัสเซียจีนนะคะรวมถึงหลายประเทศนั้นจับมือกันแน่นขึ้นถามว่าเขาทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะบอกว่ามีหลายอย่างค่ะ บริกส์ นะคะการประชุมของบราซิลรัสเซียอินเดียจีนแล้วก็เซาท์แอฟริกากำลังจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้นะคะซึ่งปูตินเนี่ยเขาอยากจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมในครั้งนี้ซึ่งก็เห็นเลยนะคะว่า บริกส์ ก็คือส่วนที่อเมริกาอาจจะไม่ได้จับมือเหนียวแน่นมากนักนะคะไม่ว่าจะเป็นอิหร่านอียิปต์ ขออภัยจีนอินเดียแอฟริกาใต้แล้วก็บราซิลแต่ไม่เพียงเท่านั้นนะคะยังมีสมาชิกอื่นด้วยก็คืออิหร่านอียิปต์เอธิโอเปียแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะปูตินเคยบอกไว้นะคะบอกว่าการประชุมของ บริกส์ ในเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นการหารือที่ทำให้ประเทศเหล่านี้ยกระดับความร่วมมือระหว่างประเทศให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนี้นะคะทางเหตุการณ์ภายในประเทศเขาก็เรียกร้องให้ประชาชนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อกำหนดอนาคตของประเทศแต่ว่าทางด้านของสำนักข่าวต่างประเทศก็รอติดตามนะคะว่า สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างการเลือกตั้งในปลายสัปดาห์นี้ก็คือต้องดูค่ะว่าคนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เสียงสนับสนุนปูตินยังมากพอหรือไม่หลังจากที่เขามีการต่อกรกับชาติตะวันตกมาต่อเนื่องหลายปีแล้วค่ะ
ก็ท้าทายมากนะครับก็โลกก็เปลี่ยนไปสวีเดนแต่ก่อนเคยเป็นรัฐกันชนตอนนี้ก็กลายเป็นประเทศที่สามสิบสองที่เป็นสมาชิกนาโต้ไปแล้ว
อืม
นะครับดังนั้นก็เป็นเรื่องของสองฝ่ายที่ขิงก็ราคาก็แรงไปด้วยแต่ว่าโลกคู่ขนานไม่ใช่โลกสองใบนะ
ไม่ใช่ค่ะ <laughs>
ไม่ใช่นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ